และขอวันทาแฟนทุกคำที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกันหลายล้นมาห้องกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเนื้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ องค์อินทราคือนามข้า และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มามือนี้ มีหลายองค์ยังบ่ฮู้หมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ว่าบังคมพระเจ้าค่ะ
พ่ออินเอ้ย เอิ้นลูกเต่าเทวดานั่งฟ้ามาแบบนี้ มีเหตุด่วนอีหยังน้อเพิ่นจะได้เอิ้นมาจังซี่น้อพ่ออิน
ที่พอเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้เหมือนบุญอยู่สวรรค์นั้นพอแล้วต้องลงไปเกิดที่เมืองมนุษย์โลกตอนนั้น
หมดไปแล้ว หมดไปแล้ว
พ่ออินเอ้ย เสียพวกลูกๆเทวดานั่งฟ้าลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย บ่ไปบ่ได้บ่พองอิน
บ่ได้เด้อลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกพอ พวกเจ้าสี่องค์ เฮ้ย พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างคือซะไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ละพระองค์ เอาไปก็ได้
ว้าวไม่บังดู
เป็นอย่างก็ไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ละพระองค์ เทพธิดามาอยู่ไกลก็เลยตื่นเต้น
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้าย ใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
บ่ดี
เราพวกหม่อมฉันแล้วไหมคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดดีกว่าไหมคะ
ได้ไปแล้วเนาะ พอใจพวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดที่เมืองยักษ์มาได้บ่ไหมคะพระองค์
ว่าได้ไหน เพราะว่าพวกเจ้ากินอยู่เมื่อคืนหุ่นจะคืนยักษ์แล้ว
กินอยู่วัดขึ้นกับใจเกือบอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยค่ะ
ขอเดชะพระเพคะ
หยุดก่อน
ยังพระเพคะ
ก่อนมึงสิพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามมาก่อนพระเพคะนี่คืออย่าง
มันใส่สุดมือเดียวมันเพข้างเลย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
หยุดก่อน กูขอถามมึงก่อน
จ้ะ
อีไดนอนอยู่ในเต็นท์มึง ผู้ยิ่งผู้ยิ่งคือเถ่าแท้ มึงมักแนวนี่มันบ่
ข้าของเขาเอาบุญละวง
เลิศ เอาถามมา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
อืม
หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าหนามันคือหมาเลยได้อล่ะ
อย่าเกิดไว้เป็นซึมค่ะพระเจ้า
เป็นหยังจังอยากเกิดเป็นหมา
เขาก็มีกินขี่ก็ได้พระองค์
ส่วนเสียนุชก็เสียบีไปนั่นเด้อ
เอา
เทพธิดารัตนาพร
เพคะ
แล้วเจ้าล่ะรู้สึกยังไงมารับไก่บาทเจ้าของ
ดีใจจ้ะ
ดีใจ แต่ว่าพ่อนี่บ่ดีใจเลย
เป็นหยังจ้ะ
เพราะว่า แม่หน่อยตัดสุดมาสี่ห้าสุด แล้วเหตุไฉน เจ้าถึงใส่แต่สุดเก่าสุดไม่เจอคือว่าใส่
มันหัวซิบให้มันแตกจ้ะ
บ้านเจ้าของเซฟสุดใดก็ได้ดอก
เหตุไฉนสิบถึงแตก กินหลาย
โอ้ยบ่หลายดอกจ้า
เอาละ พอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์แล้วกัน ส่วนพอนี่สิเดินทางไปหนองสองห้อง
โอ้
แล้วก็ไปกองฉลากต่อ
โอ้
เพราะว่ามันใกล้มือแล้วสิบหกพ่อต้องไปล็อกได้หรอ
บอกพระเจ้าค่ะ
แมน
อุ้ย ผู้ขาจะได้แก้ความฝันให้อยู่ผู้ขา
มึงก็ถามกูในที่ตัวไหน
บอกให้ผู้ขาแก้ความฝันก่อน
แก้มา
ผู้ขาฝันว่ายายไล่ไต่มันตัวไหนเฮ้อ
พ่อจักปีให้แน่จ้า
ฮะ
จักปีให้แน่ สามตัวตรง
ตัวไหนล่ะ
อืม
แซมซี่เลยแซมซี่เลยตัวไหนมือนี่
ฮะ
แซมซี่เลยตัวไหนมือนี่
โอ้ย
เพิ่นถามพระอินทร์ทีเดียวนี่
พ่อสิมาบอก เออ
เอาละเอาละเจ็ดสี่สามไปก่อน
คือเฝ้าไปแต่พระองค์ เออพระองค์ เฝ้าไปใส่เนาะ
พ่อไปใส่พิษแมงบ่
ตายบ่มึง ไปพวกเราเตรียมตัวเบิดบุญแล้วลงสู่เมืองมนุษย์ แล้วแต่บุญกรรมไผที่เป็นผู้โชคดี ฝากร่วมสมรอดงานก่อนรับดีเพลงของรอดี้ทวีศักดิ์
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง และมอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อะไรลำบัดหาเช่า และพี่ขอฝากให้เจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยังไกล เมื่ออะไร ให้นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เอาพี่น้องลุกป้อนลุกยาวน้ำกันครับผม สวรรค์ผู้สาวหนาเวทีเนาะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายฮอสโลครับอาจารย์ สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั่งจำนอกเพียงเส้นที่เธอต้องไปไปเสียงเป็นคนหวังเอานั้นเจอกันแล้วโอ้ทั้งตัดตัดยิ่งยิ่งรักนั่งจำได้หรือว่าลืมนอสาธุเดือเป็นพอฟังกันจากไทยเอ้าหัวใจพี่มอบในนางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายเพราะเป็นประตังหายจังก็ยอมน้องเมื่อใดสิลนเมื่อใดสิพ้นละต้องตามฝนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน คงสิทธิชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันในเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านหลังเฮือนสั้นวันเก่าขึ้นมาบ้านหลังเฮือนสั้นวันเก่าเขาเป็นแต่เจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้คุณพ่อคนส่งเดินนังให้คุณพ่อคนส่งเดินนังท่านก็มาหัวใจส่งขึ้นเดินนองให้ส่งคืนเดินนังนอง ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ฝากร่วมส่งต่องานก่อนลำมีอีกหนึ่งเพลงหนุ่มน้องใหม่เสียงอมตะ มานะเพชรบ้านแพง
ไอเกิดไม่ทันสมัยทำได้ลืมน้องคนอย่างเตี้ยคงสาวไม่ในยุคของแค่เขาชอบคนสูงส่วนสันสมางกันแน่ปล่อยคนแลนแลนแต่อายเสียใจเรื่อยมาจะเดินไปไหนใครเห็นเธอชอบเตี้ยคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินะเป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงมือ ใคร
เพลงต้นน้ำเพชรบ้านแพง
โอ้ยนะเป็นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียทนอเจ้าคนเด่นแม่นางเอ้ยมากระเด็นว่าไอ้ไปแนวมองกันเย็นใจไอ้ดินขมินทางคนใดใจไอ้ดินขมินทางคนใดเขาก็เหมือนไฟไฟเขาเขาเตี้ยอ่อนเพลียหัวใจเหมือนกันเธอกำลังพันละไอ้มันก็สู้ สมบูรณ์ปาลุงมีแต่คนมาสูงเกียงกันเป็นรอจะรอเพิ่มเติมสดใสให้ดูสมาร์ทสาวมาเก่งรอถ้าใส่ปุ๋ยได้จะมามาคอถ้าใส่ปุ๋ยได้จะมามาคอไอ้คงไม่รอละสาวมอเป็นมา เป็นน้องฟ้าตกแต่งลงมาเทวดามันเมียไอ้ได้เป็นคนดีคนเดียวคนเดียวบ่สันก้มหน้าสาวยังสาวบ่สนใจก้มหน้าสาวยังสาวบ่สนใจหันไปซ่อมสาวใดก็บ่มีพักตุนเห็นปากขาวก็เดียวเจ้ากะเดียวไปทางอื่นปล่อยเทียนลงสุดมืดมองพันยืนตัวผู้เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเสียจนเศร้าเมินเพราะเกิดมาเสียจนเศร้า ฟังเสียงเอิ้นผู้สาวยังเอิ้นหลายเอิ้นไอ้เกียแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าติดมาลูกไอ้บ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวคิดดูตนมีบ่เจ้าผู้สาวคิดดูตนกาวยังสักคนมาซอยละคนเดียมาซอยเสมอ ละคนเดีย ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ